อมไม่ทำไมเด้อ
ถ่ายกดถ่าย
สวัสดีครับผม OK Channel นะครับ
สวัสดีจ้าแม่เลจ้า
สวัสดีครับผมเอครับ
วันนี้เราจะมากิน
ส้มตำหมูกรอบ
วันนี้พี่ชายมากินด้วยนะครับ
จ้าผักของเราก็จะมีผักทอดแล้วก็มีมะเขือราชินีคนแล้วก็มี กระเทียมโทนค่ะมีแค่นี้ผักมีน้อย
พี่ชายพี่ชายผมก็ทำช่อง
ไปจ้ะกินด้วยกัน
YouTube ผู้ติดตามสองแสนกว่าทำมาก่อนผมเองครับ
อ่ากินด้วยกันจ้าทุกคน
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ผู้ติดตามสองแสนก็ผู้ติดตามห้าร้อย
ลูกชายคนโตค่ะทุกคน เนี่ยคนที่เขามีลูกให้แม่เลี้ยงที่มีหลานนะที่เดินไปเดินมาเนี่ยแหละลูกคนเนี้ยเขา
เอาแล้วนะครับ
ลูกชาย
อ่า
แม่ขออนุญาตใช้มือเลยนะ หมูกรอบ
อืม
<laughs>
ดีกว่าเดิม
แม่ น้ำน้ำส้มตำมันเข้าไปกับหมูกรอบมันอร่อยอะเนาะ แซ่บ กรอบ โอเคไม่เคยกินมะเขือราชินี อร่อยผมกินด้วย
อืมนี่
ลูกชายคนโตทุกคนไม่ค่อยพูดหรอก
อืม
แล้วก็มีคนเนี้ยหลงมาเนี่ยโอเคเนี่ยหลงมาพูดเก่งมาก ลูกสาวคนกลางก็ไม่ค่อยพูดทุกคน สองคนสองคนไม่ค่อยพูดมีโอเคหลงมาพูดเก่งสุดๆ
พูดเป็นแบบ
พูดเก่งกินเก่งทุกคน
เอฟ ซี ช่องผมนะครับก็ ฝากติดตามช่องแม่กับน้องด้วยนะครับ
ติดตามกันไปยาวๆเลยนะคะ
อร่อยมากครับหมูกรอบ
เออเด็กล้ม
ลูกชาย ลูกชายแม่เขาก็ทำคลิปแต่เขาทำคลิปเกี่ยวกับพวกรถพวกอะไรค่ะ
ร้านอยู่ข้างหลัง ร้านอยู่ข้างหลัง
อืม ช้อน
เขาแรกทำเป็นรถกระป๋อง แล้วก็วิบากโกคาร์ ประดิษฐ์
แนวประดิษฐ์ ดี ไอ วาย ครับช่องผมนะ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ
เผื่อจะชอบสายรถ
ใครแบบแนวสายประดิษฐ์อะไรพวกนี้ครับ
ร้านนะครับสวัสดี เห็นเตี่ยมารีบวิ่งไปเลยหลาน
กง กงขับรถไถมาไปแล้ว
ชอบขึ้นรถไถอะ
ไปดักคอยรถไถอะ อืม บรรยากาศก็ นั่งกินอยู่ตรงตำทางป่ายางใกล้ๆบ้านนะทุกคน ข้างหลังบ้าน รอบบ้านก็จะมีแต่ป่ายาง
อร่อยมากครับ
เสียงรถไถ ขับรถ เผ็ดมากเลย
เผ็ดไม่มาก
พริกแดงเลยนะบอกเผ็ดไม่มากเลยนะ
กินไม่โดนพริกไง
วันนี้ลูกชายว่างลูกชายคนโตว่างแม่ก็เลยให้ มากินด้วยทุกคนจะได้รู้จักกันมั่ง อืม
ไอ้ขาวนี่คืออะไร
กระเทียมโทน
อืม ไม่เคยกินเลย
หวานหวานกรอบกรอบ
มันจะหวานหวานกรอบ
ผักกินคอลองกินอร่อย
ๆก็เผ็ดได้ไม่เค็มทูน อืมอืมอืม
อร่อยไหม
อร่อย น้ำส้มตำมันซึมเข้าไปในเนื้อหมูแล้วนะ มันจะอร่อย อืม กินผัก แซ่บ แซ่บอีกแล้วทุกคน
ประเด็น
เจริญอาหารอีกแล้วมื้อนี้หมูด้วย เอาพริกเลย น้ำลายแตกตั้งแต่ยังไม่เปิดคลิป เหลืออีกคนละชิ้นเอาโอเค
อิ่มมันละ
โอเคเอคนละชิ้นหมดละ อืม <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเริ่มมาก
อืม แซ่บร้อน อืมอิ่มแล้วจ้า
อิ่มแล้วครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณในการรับชมนะครับ
ค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ